ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ พ้อกับผมคือเก่านะครับเชฟนกแก้วสายฟู้ดการกินบ่เห็นในใจนะครับ มากับช่องแรปเปอร์การเกษตรนะครับ ก่อนที่พ่อแม่พี่น้องสิรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับในช่องแรปเปอร์การเกษตรเด้อครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับฝากติดตามเพจนะครับเพจแรปเปอร์การเกษตรนะครับ กะสินำสาระดีๆนะครับ มาฝากพี่ฝากน้องเรื่องเกี่ยวกับโรคพืชนะครับ หรือว่าพันธุ์ข้าวนะครับสิมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่งนะครับ ข้าวนะครับ CP ตอง8นะครับ อายุตอนนี้ก็ได้102มื้อนะครับ ก็พาพี่พาน้องนะครับ มาบอกวิธีการนะครับ ฉีดนะครับสารไดฟีโนโคนาโซลโพพิโคนาโซลตอนใดถึงสิเหมาะสมนะครับ กับปุ๋ยเพิ่มน้ำหนักนะครับ แล้วก็สารป้องกันกำจัดแมลงนะครับ สารป้องกันกำจัดเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับ คลิปนี้มีคำตอบแน่นอนนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่สีใส่สูตรคือจังแรปเปอร์การเกษตรนะครับ เดี๋ยวสิมาแนะนำนะครับ นี่นะครับ สารที่ผมใส่ฉีดนะครับก็เป็นปุ๋ยโพแทสเซียมไนเตรตนะครับ 13 0 46 นะครับ แล้วก็สารป้องกันกำจัดแมลงนะครับ เป็นสารคอฟฟีนาเพอร์นะครับ แล้วก็สารไพมิโทซีนนะครับ แล้วก็สารนี่ครับ สาร ไดฟีโนโคนาโซลโพพิโคนาโซลอันนี้ฉีดให้ป้องกันเม็ดดำเม็ดด่างนะครับ ให้ข้าวของเฮาออกมาเม็ดเหลืองๆช้ำๆเลยนะครับ คันเฮาฉีดสารตัวนี้เข้าไปสีเฮ็ดให้ข้าวเฮาเหลืองๆช้ำๆนะครับ หรือว่าสีใส่เป็นสาร กำจัดเชื้อราก็ได้นะครับ แต่ว่าฉีดป้องกันผมฉีดป้องกันไว้แล้วนะครับ ตอนฉีดป้องกันตอนข้าวท้องหันแนะนำให้ใส่เป็นอะซอกซิสโตบินนะครับบวก โพพิโคนาโซลนะครับ เพราะสั้นกับซอกซิสโตบินบวกไดฟีโนโคนาโซลนะครับ อันนี้ก็ตอนนี้ฉีดรับรวงนี่ก็สิเป็นสารไดฟีโนโคนาโซลนะครับโพพิโคนาโซลนะเสียในเม็ดข้าวเฮาออกมา นี่ครับ อันนี้ ยังฉีดบ่ทันได้นะครับ เขากำลังเพิ่งออกฮวงนะครับ ประมาณ105มื้อนะครับ น่าจะฉีดได้นะครับสำหรับข้าว CP ตอง8นะครับ ตอนนี้เขาก็เพิ่งได้102มื้อนะครับ พี่น้องนี่ครับ นี่ครับ เกิ่มกำลังสิก้มนะครับ เขาก้มได้ประมาณจาก70นะครับ หรือว่า 80% ก็สามารถ ฉีดรับรวงได้เลยนะครับ ก็ใส่สูตรที่ผมบอกนะครับ มีปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยโพแทสเซียมไนเตรตนะครับ 13-0-46 นะครับ ผสมสารคอฟฟี่นาเพอนะครับ ป้องกันกำจัดหนอนนะครับหนอนกอนะครับ เพื่อฉีดเพื่อเฮ็ดให้เขาเฮาเป็นห่วงขาวๆนะครับ แล้วก็สารไพมิโทซินนะครับ ป้องกันและกำจัดเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็ป้องกันแมง ตัวขาวๆนะครับ เพื่อที่มาทำลายเม็ดเขาเฮานะครับ ให้เขาเฮา เม็ดออกมา เหลืองงามนะครับ พี่น้อง อันนี้เป็นเขาซีพีตองแปดทั้งเบิดอยู่นี่ก็เฮ็ดอยู่ที่3 ไร่นะครับ อันนี้ให้ถึงแปลงข้างๆเป็นเขา กอขอ15นะครับ ของเพิ่นนะครับ ของเพิ่นหลุบอันนี้อยู่โน้นนะครับ น้ำก็เบิดละสิได้สูบน้ำใส่อีกจังหน่อยก่อนนะครับ เดี๋ยวเขามันสิบก้มนะครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องนะครับ มาเลาะเบิ้งนะครับ อันนี้ทั้งเทิงโน้นนะครับ แล้วสิพายางลงไปเบิ้งพุ่นหลุบพุ่นหมองนั้นครับ ว่ามันสิเป็นจังไดนะครับ อันนี้นะขี้ดินทรายนะครับ ที่ผมกับ หลานๆนะครับมาโยนซอยกันนะครับ ทั้งเบิด3 ไร่นะครับหมองนี้นะครับ พี่น้อง นี่ครับ แปลงอันนี้เมล็ดพันธุ์ซีพีตองแปดนะครับ พี่น้องนี่ กำลังก้ม กำลังก้มครับเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องบัดนี้ยางลงไปเบิ้งคุณครับ ทั้งลุมพุ่นนะครับหวานสิเป็นยังไงครับมองติดน้ำนะครับ ทั้งเทิงนี่ก็สิได้ มื้อนขนาดสิได้เอาเครื่องมาตั้ง สูบนะครับเลี้ยงอีกจักหน่อยนะครับ เพราะว่าดิน เริ่มบ่มีความชื้นนะครับย่านเขาเม็ดบ่เต็มนะครับ เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ้งทั้งลุมกันเลยนะครับหวานสีงามคือทั้งเทิงหมดนะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งกันเลยครับ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องอันนี้เป็นให้ทั้งลุมนะครับอันยุนทั้งเทิงนะครับ เขาซีพีตองแปดนะครับ อายุ102มือนะครับนี่ครับ ก็กำลังออกห่วงนะครับกำลังสิก้มนะครับ พี่น้อง นี่ครับ เขา ตอนนี้ก็ รอนะครับ ฉีด รับรวงนะครับ ก็ใส่ สูตรคือผมบอกนี่เห็นบ่พี่น้อง อันนี้คือหนอนกอ นี่หนอนกอทำลายแหละนี่ ดึงขึ้นมาเห็นบ่ครับ ห้อยกัด นี่เห็นบ่ ก็สิได้ฉีดนะพี่น้อง นี่โอ้ อันขาวๆนี่แม่นหนอนกอนะครับทำลายนะครับ เม็ดเข่าก็ถือว่า ใส่ได้อยู่นะครับ พยายามรักษา ใบธงนะครับ หรือว่าใบวีให้มันสะอาดนะครับ เม็ดเขาสิได้ใสได้งามนะครับ คันใบธงถูกทำลายหรือว่าใบวีถูกทำลายนี่ เม็ดเขาสีบ่ใสบ่งามนะครับนี่ครับ อันนี้เขาซีพีตองแปดเบิ้งพี่น้อง ให้นี่ บ่ได้ไถเลยนะครับ ดุดขึ้นแล้วก็โยนเลยนะครับ นี่ให้นี่ งามอยู่นะครับ อันนี้บ่มีน้ำนะครับ น้ำบ่มีก็กำลังนี่ครับ กำลัง ถอกนะครับกำลังสิก้มนะครับนี่ครับ เดี๋ยวรอสลัดเกสรแล้วกับสีมาอีกไปประมาณมือสองมือนะครับ กับสีมาฉีดนะครับ รับรวงได้แล้วนะครับ นี่ครับ เขาซีพี ตอง8นะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องหรือว่า FC ท่านใดสนใจก็สามารถ นะครับ สอบถามได้นะครับ หรือว่า add ไลน์มาก็ได้ครับ เดี๋ยวสิ ทิม เบอร์โทรศัพท์เบอร์ไลน์ไปนะครับเพราะโทรศัพท์ก็เพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็เลยบ่ได้เบอร์เก่าคือที่ติดต่อบ่ได้นะครับ นี่ครับ นี่คือเขา CP ตอง8นะครับ พี่น้อง อีกตระกูล CP นะครับ เป็นข้าวเหนียวหอมนะครับ นี่ครับ คุณนะ เบิ่งพี่น้องห่วง102มือนะครับ ตระกูล CP อันนี้ CP ตอง8เดี๋ยวเมื่อหนาสิพาพี่น้องไปเบิ่ง CP 16นะครับ ได้106มือละสิเป็นยังไงอันนี้102มือนะครับ นี่ครับ จบงามดีอยู่นะครับ เอา สำหรับมื้อนี้ก็แดดเสียนฮ้อนแล้วก็ ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ ผู้ใดอยากลองใส่ปุ๋ยหรือว่า ฉีดตามสูตรแรปเปอร์การเกษตรก็สามารถเฮ็ดได้นะครับสำหรับมื้อนี้ก็กราบสวัสดีครับ